สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ย่าจ๋าพามาเดินทางอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ พี่น้องทุกคนมาร่วมเดินทางนำกันเด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพราะได้ย่าจ๋ามีกำลังใจ เฮ็ดงานต่อๆไปเนาะค่ะเนาะจะได้คลิปการดำเนินชีวิตของอยู่ เมียฝรั่งบ้านนอกบ้านนอกสวีเดนสิเป็นจั่งใดก็มาเบิ่งติดตามชมนำกันค่ะ เพราะว่าย่าจ๋า lifestyle นี่ คือบ่มีคอนเทนต์อันใดเป็นไอ เป็นเป็นหลักค่ะพี่น้อง เอาทั่วๆไปคือการเป็นอยู่แล้วก็พาไปชมบ้านเมืองเพิ่น เพราะว่าเข้าหน้าร้อนฤดูร้อนนี่เพราะว่า ก็คือ พ่อใหญ่เพิ่นก็สิมักพาย่าจ๋าไปเที่ยวบ่อนหั้นบ่อนนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไปเที่ยวชมบ่อนหั้นบ่อนนี้ เพราะว่าฝรั่งเขาเจ้าฮอดหน้าฤดูร้อนนี่เขาเจ้าก็สิ โดยมากเขาเจ้าไปเที่ยวค่ะพี่น้อง คือจั่งเขาเจ้าไปเที่ยวเมืองไทยเฮานี่ล่ะ หน้าหนาวเขาเจ้าเฮ็ดงานเฮ็ดงานตื่นขึ้น กินข้าวไปเฮ็ดงาน กลับบ้านกินข้าวก็นอน บัดพอฮอดหน้าฤดูร้อนนี่เขาเจ้าสิเอาสเมตเตอร์ออกค่ะพี่น้อง เขาเจ้าเอาสเมตเตอร์ออกแล้วเขาเจ้าก็พากันไปเที่ยว บัดนี้นี่ล่ะก็ย่าจ๋าก็เลยพ่อใหญ่เพิ่นก็เลยต้องพาไปเที่ยวก็เลยต้องไปนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นมื้อนี้เพิ่นสิพาไป เพิ่นสิพาไปมาสตรานหม้องสถานที่ท่องเที่ยวค่ะพี่น้อง อืม ก็จั่งว่าก็เลยสิไป นำเพิ่นเอาย่าจ๋าสิเอา คลิปเอาภาพ สวยๆมาฝากเบิ่งถนนหนทางไป อันนี้เพิ่นพาไปทางลัดค่ะพี่น้อง ก็เลยจำบ่ได้ก็เพิ่นก็เคยพาไปเที่ยหนึ่งแล้วล่ะค่ะ กับมื้อนี้เพิ่นพามาทางลัดเพิ่นก็พาลงเรือน้อยๆแหมค่ะพี่น้อง เรือข้ามแม่น้ำเขาเจ้าเรือที่ลงข้ามมาวันหั้นบ่รู้จักมาก่อนก็เลยบ่ได้ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปบ่ทันแหมค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ล่ะบ้านเมืองของเขาเจ้า เข้ามาในดงในป่าก็มีบ้านมีเมือง เขาเจ้าปลูกบ้านใส่หินมีแต่หินเด้ค่ะพี่น้องบ่คืออันบ้านเฮาเมืองไทยเฮาเด้มีตั้งแต่หินแต่เขาเจ้าก็ปลูกบ้านเฮ็ดมาตรฐานแหมค่ะพี่น้อง อือ นี่ เขาเจ้าเฮ็ดอยู่อั่นบ้านนอก เขาเจ้าก็มีบ้านให้เช่าค่ะ เพราะว่ามันใกล้ทะเลเขาเจ้าก็มีบ้านให้เช่าเขาเจ้าสิเอิ้นว่าอั่นบ้านพักร้อนเขาเจ้าเอิ้นส้มมาตุกาพี่น้อง พุ่นน่ะเขาเจ้าเฮ็ดอันเป็นเป็นโครงการของหมู่บ้านล่ะค่ะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดเป็นโครงการของหมู่บ้านล่ะเนาะ ก็เลยอันไอ้แจ้งเว้าหยอกพ่อใหญ่อยู่ เฮามาเซาจักอันอยู่จักเดือนเนี่ยไปหยังว่าซั่นมันอยู่ใกล้ทะเลแหมซั่น <laughs> เอากันเซาอยู่จักเดือนบัดเวลาสวนปลูกผักเจ้าปลูกผักกันเด้ว่าซั่นผู้ใดสิเบิ่งผักให้เจ้าว่าซั่นพ่อใหญ่ว่า <laughs> ก็เว้าไปสารพี่น้องเนาะ <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งติดตาม ที่ถนนหนทาง ไปเที่ยวอันนี้คือยายจาสิไปข้ามทะเลค่ะพี่น้อง ข้ามทะเลลงทะเลไปเกาะ ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า ถึงแล้วค่ะแม่น้ำ <coughs>
สีได้เหลืองสีได้
อืม
แล้วก็
มาแล้วคันดาทิตา วัตเนและเอลวัตเน Jag bara ska gå ta.
Jag går och tittar på jag ska gå också. Jag ska titta på spinka.
โอ้ย ยาย เจ้าเป็นหยังคือปล่อยให้น้องคิดฮอดโดนแท้
อย่ามาไทยอย่ามาไทย
ฮะ
อย่าไทย
มามาให้กอดนะ
เอาหนีวิดีโอ
เอาเอานี้แล้ว
โอ้ย เอาหนี